เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
สองหมื่นเหรอมันมีถามว่า สามสองหมื่นเนี่ย
เดี๋ยวผม
ไอ้มันลงไม่ได้ว่ารถคันนี้มันเป็นที่อะไรเนี่ย แจ็ค
ล็อกแล้วทำไมไม่ลงวะ
แล้วเอาปืนยิงลงเลย
เอ้ยลมหน่อยลมหน่อยลงดูบุรี
มึงแค่ปลดล็อกไปแจ็คไอ้เหี้ย
เฮ้ยสุดหล่อ
เออ
ผ่านไฟแช็กมันดับนะเฮ้ย
แล้วนี่ ก็
ไปปลดล็อกเขาก่อน
นั่นเลย
ปลดละ
อ่ะสวัสดีครับลุง
เยี่ยบอลเดี๋ยวมาถึงวันส่งมึงกลับแล้วด้วย บอล
ไอเคแปลดิไอเคแปลไอเคแปลไอเคแปลแปลให้กูหน่อย
ช่วยช่วยแปลหน่อยครับ
แปลให้หน่อย
วุ้นภาษาหน่อยครับ
ให้มันกระซิบมึงอ่ะแล้วมึงก็บอกกูมา
โห อ่ะ ได้
ลุงฟังเขาดีกว่าไหมอ่ะ
ลุงฟังจากลุงฟังจากปากเขาไหม
ชอบเค
เมื่อวานลุงยังบอกไม่ชอบอยู่เลยนะ
เมื่อวานลุงนั่นอยู่เลย
เป็นบางวัน
ใช่
บางวันกูก็ชอบบางวันกูก็ไม่
บางวันก็ไม่ชอบ
อ่ะมาพูดมา
โอเคงั้นลุงทนฟังทนฟังเสียงผมสักนิดนึงครับ
ไม่ฟังไงให้เคพูดไง
มือสั่นอย่าฆ่าคน
ใจสั่นอย่าขุดลงศพไปเฮีย
ก็พร้อมอยู่นะเสียมกับพวก
เดี๋ยวเตรียมเตรียมลงไว้ให้ครับ
ไอลงลงดินเลย
ลุงโกรธอะไรเขาครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยพูดมาได้
ถามมาได้
มึงถามมันเองไหมไอ้เหี้ย
ใช่
เอ๊ะ
ทำอะไรไม่มีแก่ใจ
มึงถามเองดีกว่าไอ้สัตว์
ใช่ครับ
อ่ะ สาเหตุที่ผมช้าเขาอธิบายว่า อาวันอะลงรถยาก
ไม่เกี่ยวหรอกมันจะช้าหรือไม่ช้าไอ้เหี้ยกรณีมันขึ้นเสียงใส่กูแล้ว
ผมไม่ได้ขึ้นเสียงครับ
โอ้โหไม่ได้ขึ้นกับเฮียตะคอกใส่กูด้วย
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ขึ้นเสียงแน่นอน
กูมีพยานไอ้จอร์จอยู่ไหน เรียกจอร์จมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อให้ครับ
น้ำเสียงมันเป็นอะไรทำไมต้องเสียงแข็งเสียงตึง
บางบางติดต่อจอร์จด้วยครับ
เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้
ขอบคุณมากครับ
ไอ้จอร์จบอกเฉยก็ได้ยินนี่
ไอ้อันนี้เคสก่อนก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้านี้ที่ชี้เฉยเพิ่งไปคือ
แล้วก็แล้วก็มีคำสุดท้ายด้วยไอ้เหี้ยเลอะเทอะ
ฮัลโหลครับจอยครับเชิญสอนอหน่อยฮะ
ไอ้คำสุดท้ายด้วยเลอะเทอะ
เขาจะเอาสบู่ให้หรือเปล่า
ลงโคลนมา
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดตอนเนี้ย
ในในกรณีที่พูดว่าเลอะเทอะเขาไม่ได้หมายถึงลุงครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอ
เนื้อตัว
น่าจะลดครับดูทรง
รถมันเลอะเทอะเนาะไอ้เหี้ย
ลูกผู้ชายอย่าแถเลยยอมรับผิด
ครับ
ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดมึงพูดเนี่ยไอ้ตอนที่มันพูดใส่กูอ่ะมันเสียงน้ำเสียงเป็นยังไงมันบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นเสียงใส่กูอ่ะ
ว่า ให้ผมสาบานอย่างอะไรดีกว่า
ไอ้จอร์จพูดย้ำเสียงอย่างที่เขาพูดออกไปน้อง
แต่ถ้าไอ้จอร์จโกหกกูจบโลไอ้จอร์จให้มึงต่อหน้าเลย
เออเนี่ยถ้าเกิดผมโกหกจริงอ่ะผมจบโลให้เลยผมพูดจริง
ต่อหน้ามึงพวก
คุณพูดว่า คุณพูดว่ารู้แล้วรถยังไม่ได้ล็อกคุณพูดงี้รู้แล้วรถยังไม่ได้ล็อก แล้วคุณรถกับรถกับหกซิกซิกอะระยะห่างกันไกลไหม
มีคำว่าครับไหมครับ มีคำว่าครับไหม
ไม่มี
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่มี
รถจะไม่ล็อก
ครับ
ไม่มี
มีแน่นอน
คนพูดไม่เคยจำคนฟังไม่เคยลืม
ว้าว
อย่าลืมนะตอนที่ผมฟังผมไม่ได้เป็นศพนะ ผมไม่ได้เป็นเป็นดักแด้เป็นหนอนนะผมได้ยินตอนที่ผมเป็นแบบนี้นะ
เต็มกราฟ
หมายถึงตอนที่ผมคุยกับเฉยหรือผมคุยกับลุงครับ
คุยกับลุงก็ผมเป็นคนโดนคุณลุงเป็นคนมาช่วยผมผมอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
พูดครับผมพูดครับแน่นอน
มันไม่เกี่ยวว่าครับแล้วมันเกี่ยวคุณจะคอกเสียงใส่แล้วคุณบอกว่าคุณไม่ได้คอกเสียงใส่
ไม่ต่อให้คุณลงครับอ่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันมันจะแปลว่ามันสุภาพนะเพราะน้ำเสียง
ผมผมพูดแล้วคุยครับอย่างเงี้ยมันก็ไม่สุภาพนะ
และเลอะเทอะเลอะเทอะอ่ะไม่หมายถึง
เออลายเลอะเทอะนี่หมายถึงใครอ่ะ
คือ
คุณพูดในรถ
อย่างแรกครับคือผมโดนด่าวันหนึ่งอ่ะไม่ใช่แค่ลุงคนเดียวครับ ผมไม่เก็บมาคิดหรอกครับเรื่องโดนด่าแค่เนี้ย
อืม
อะไรเลอะเทอะ
แต่แต่ตอนแรกที่ประเด็นมันเกิดขึ้นประเด็นประเด็นมันเกิดขึ้นผมไม่ได้ด่าคุณเลยนะ
ผมถามคุณ
อ่ะอย่างแรกคือ
พูดในรถอ่ะว่าบอกว่าเลอะเทอะเนี่ยคุณหมายถึงอะไรที่คุณพูดอ่ะกับเพื่อนคุณอ่ะผมอยากรู้แค่นั้นเอง
หมายถึงยังไงครับ ที่ที่ผมพูดที่ผมอธิบายให้เฉยฟังใช่ไหม
อ่าคือคือหลังจากที่เฉยคือแดนนี่อธิบายเสร็จแล้วเฉยบอกว่าเออไม่เป็นไรแดนนี่ไม่ต้องคิดมากหรอกแดนนี่ก็บอกว่า นั่นแหละคือแดนนี่อันนี้อาจหมายถึงที่เฉยพูดหรือเปล่าเฉยไม่รู้ไง ตอนนั้นอะ ที่เฉยบอกว่าเออไม่เป็นไร
คุณพูดไปหรือเปล่าล่ะว่าปล่อยไปเถอะเลอะเทอะคุณได้พูดหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใส่สูตรใส่สูตร
แต่คุณบอกไม่เกี่ยวผมไง
บทสนทนานั้นมัน
หมายถึงยังไงครับคือ คือเรื่องหมายถึงเรื่องที่เรื่องคดีหรือเรื่องที่โดนด่าหรืออะไรครับ
คุณแยกสองกรณีกันนะ เคสแรกที่คุณขึ้นเสียงคือเคสตรงปั๊มน้ำมันเส้นบ้านโคอีถูกปะที่คุณไปช่วยผมกับลุงที่ผม
เคสเดียวครับมีเคสเดียว
ก็นั่นแหละก็เคสนั่นแหละที่คุณไปช่วยผมคือตรงนั้นที่คุณขับ อาร์ วัน ไปถูกปะ
ใช่ครับ
อ่าอันนั้นคือเคสหนึ่งที่คุณขึ้นเสียงใส่ลุง
ไม่ได้ขึ้นเสียงครับ
แค่กระแทกเปล่า
แค่กระแทกใช่ไหมทีนี้ผมก็แบบว่าพูดขึ้นเสียงแบบโอเคครับอย่างเงี้ยเหรอสุภาพไหมอย่างเงี้ยอย่างนี้คือสุภาพใช่ปะ
อธิบายจุดยืนของผมก่อนนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าที่นี่อ่ะตอนเนี้ยผมอ่ะเป็นรองผบแล้วถ้าไม่ใช่ลุงที่เป็นคนพูดที่เป็นคนสั่งผมอ่ะผมไม่ได้ตอบกันไปแบบแบบนั้นหรอกครับ
ใจเย็นๆค่อยๆพูด
คือเนี่ยเสือ
ผมจะตอบกลับไปประมาณว่าคุณเป็นใครมาสั่งผมครับ
ให้แดนนี่พูดเองใช่
แต่นี่คือเป็นลุงครับผมถึงพูดไปแบบนั้นถ้าเป็นคนอื่นผมไม่พูดแบบนี้หรอกลองถามคนอื่น
มันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงนั้นเลยครับมันไม่ได้
พูดแบบนี้คืออะไรอ่ะพูดแบบนี้คืออะไร
คือเลยครับ
คือผมอ่ะยิงอ่ะคุณมาผมก็ปล่อยให้คุณทำปฏิบัติหน้าที่ผมไม่ได้เอาไม้ไปตีมันด้วยซ้ำนะ
ครับ
ต้องไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
ช่วยด้วยซ้ำ
ลงมาจับแล้วเคสมันง่ายๆมากศพอยู่ที่มือผมกับโจรกับคนที่กำลังอุ้มคุณลงรถช้าทำไมคุณไม่อธิบายล่ะไม่ใช่
มันไม่ทันจริงๆครับ
ไม่ไม่ใช่มาตะคอกเสียงใส่ผมอ่ะ
ไม่คุณจะบอกว่าไม่ทันไม่ได้เพราะว่าตอนที่คุณ
คือจังหวะนั้นคือจะให้ผม
ไม่คุณฟัง
ผมบอกประมาณไหนครับ
ไม่คุณฟังผมตอนที่ลุงพูดตอนที่ลุงยิงให้ที่คุณยืนอยู่หน้ารถยิงยืนถือ taser ของคุณอ่ะคุณก็ยืนนิ่งนะตอนที่ลุงพูดอ่ะจนลุงเขาขึ้นเสียงอ่ะคุณถึงพูดกลับมาว่า
ใช่ครับตอนนั้นผมกดล็อกรถครับมันถึงยืนนิ่ง
แต่มันกดพูดไม่ได้เลยเหรอพูดไม่ได้เลยเหรอ
กดได้ครับถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่พูดครับ
อันนี้มัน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 เป็นการแก้ตัวว่ะแล้วมันมันไม่ต้องคุยแล้วจริงๆมันมันไม่ต้องคุยแล้วผมว่ามันไม่ต้องคุยแล้วนะฟังไม่ขึ้นทุกอย่างเลย
จริง
พูดไปก็เถียงอีกคำหนึ่งอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดมันไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าที่คุณลงท้ายด้วยครับหรือว่าไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่าครับนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะคุณลงท้ายด้วยครับอ่ะเกี่ยวด้วยว่าคุณใช้น้ำเสียงอะไรพูดอะตอนนั้นอะถูกปะ
อันนี้คือผมอธิบายไปมันก็ผมผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับผมไม่ได้ขึ้นเสียง
แต่ผมยืนยันคำเดิมเหมือนกันครับว่าผมเต็มสองหูเลยครับปกติผมไม่ได้ขึ้นกับตำรวจง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับถามตำรวจทุกคนได้เลยผมทะเลาะกับตำรวจทุกครั้งผมมีเหตุผลทุกครั้งว่าตำรวจทำอะไรผิด เวลาผมทำตำรวจให้อะไรไม่พอใจผมก็มาขอโทษตำรวจไม่ว่าไม่ว่าจะตำรวจจะจะโดนห่อเป็นผักอยู่ผมก็พยายามชุบให้ตำรวจได้คุยกันยังดีกว่านอนนอนเป็นส้นตีนที่รองเท้า ที่แก๊งอื่นเขาทำกัน ผมพยายามทำดีกับตำรวจทุกอย่างนะ เพราะเห็นเหนื่อยเห็นอะไรกัน
นี่ลองถามน้องๆในแก๊งดูก็ได้ครับผม ไม่เคยขึ้นเสียงขนาดผมมีปัญหากับคนในแก๊งลุงหรือเวลาจับมาดำเนินคดีผมโดนด่าผมยังไม่เคยขึ้นเสียงเลยนะครับ
แต่เนี่ยมันขึ้นครับ แต่ผมได้ยินอะยังไงมันก็ขึ้นครับผมฟังไม่ผิดแน่นอนผมถึงไม่ขึ้นไล่ไล่ฆ่าคุณหรอกครับ
คนฟัง
ไม่มีเจตนาไหนทั้งนั้น
อย่างที่บอกไงคนได้ยิน
มันไม่มีเจตนาไหนทั้งนั้นที่พวกผมจะไปตีตำรวจโดยที่แบบ ไม่มีเหตุผลอะ
อ่าผมเข้าใจครับตอนนั้นลุงอาจจะหงุดหงิดหรืออะไร
ไม่ได้หงุดหงิด
จะโทษจะโทษ
ฟรีฟรีเคสเคสเลยผมกำลังอารมณ์ดีไล่เคสสนุกสนุกเลยครับผมไม่มีหงุดหงิด
ใครมีเนื้อหนึ่งมั้งวะ
ผมมีผมมีผมมีเอาเปล่า
เคสแบบง่ายๆข้างหน้าผมอะผมทำไมผมต้อง
ได้อะไรพี่
ช่วยเพื่อนได้ตลอด
สามเจ็ด จะล่วงแล้ว
เกี่ยวอะไรเนี่ย
พี่เนี่ยพี่
ถ้าผมหงุดหงิดจริงอะผมก็จะด่าในแก๊งผมอย่างเดียวผมไม่พยายามไม่ด่าคนอื่นอยู่แล้วนะครับ
นี่นะครับผมก็อธิบายได้เท่านี้ครับเพราะว่ามุมมองผมมันก็มีมีเท่านี้ครับ ว่าผมไม่ได้ขึ้นเสียงครับแล้วก็ จังหวะนั้นผมพยายามเต็มที่นะครับที่จะไปจับเขา แต่มัน ด้วยอะไรหลายๆอย่างครับมันทำให้ผมตัวผมมัน มันอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วมันก็ขยับไม่ได้ครับ
ก็ตามจัดแล้วป่ะครับ
ไปเอารถมาให้แล้ว
ไม่ใช่รถแบบนี้นะพี่
รถนักโทษนะไป
ลงนั้นนี่ก็ทำงานดีลงอย่าไปโกรธเลย
อืมแม่ผมผมไม่ได้สนอะว่าจะทำงานดีหรือทำงานไม่ดีทุกคนมันทำงานดีกันหมดทุกคนแหละทุกคนดี
ครับ
แต่ผิดมันก็คือผิดไง
ถ้ามันขอโทษดีๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้
ขอโทษมาผมก็ไม่รับขอโทษด้วย เพราะว่าไม่ได้ขอโทษตั้งแต่ที่แรกต้องให้คนอื่นพูดก่อน
ใช่
ครับ
ใช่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 อันนี้เรื่องจริง
ผมยิงเลยไหมพี่เบิร์ด
ล็อกไปแล้วมึงเนี่ย
ตำรวจมีวินัยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับงั้นผมก็ต้องตรวจสอบก่อนนะลุง
ครับ แต่พยานผมเต็มเลยนะ ถ้าไม่ใช่อย่างที่ผมพูดก็จบโลยจอร์จไปก็ได้ครับ
อีกอย่างหนึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์นะผมคงไม่ไม่มีคำพูดไหนที่ต้องโกหกลุงครับ
มีตำรวจมีมาตรการไงเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์บ้างอะแบบ
อืม
มีไหม
มีครับ
ละบอกให้ฟังหน่อยได้เปล่า
ถ้าผมไม่เห็นว่าไม่ไหวจริงๆผมก็ไล่กลับไปไงมันส่วนใหญ่มันต้องดูอะผมจะเน้นเป็นดูเป็นบุคคลมากกว่า
โอเค
ไม่โทษวินัยมันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โทษวินัยมีครับ
เออ
แต่ของด้านนี้ผมต้องตรวจสอบก่อนลุงเพราะผมก็ต้องฟังตำรวจด้วยอะ
เอาฟังก็ตรงนี้เลยไงให้มันจบตรงนี้ไปครับ ผมไม่อยากไปแบบไปเจอนินทาลับหลังอะเด็กประเด็นอะผมไม่ค่อยชอบคนนินทาลับหลังด้วยเด็กพวกหน้าไหว้หลังหลอกอะไม่โอเค
ว้าว
พูดต่อหน้าหน่อยครับรับหลังไม่ค่อยได้ยินเลย
ถ้ามีอะไรก็พูดต่อหน้าตรงนี้เลย ผมจะได้รู้ไงว่ามันเป็นยังไง ลงโทษแบบไหนไง
จะได้ไม่ต้องมาพูดให้ผมฟังคนเดียวบนรถอีก ผมจะได้ไม่ต้องมาเล่าปากต่อปากไงพูดก็พูดตรงนี้เลยก็ได้ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็เอาซิกซิกมาด้วยก็ได้นะ คนที่โดนจับอะผมคิดว่าเขาก็น่าจะได้ยินแบบเดียวกับผมอะ
อันนี้ก็ถูกครับลุงเพราะเขาอยู่เหตุการณ์
เหม็นจักรแล้ใครว่าไอ้เหี้ยยกอยู่
งั้น
โทษครับโทษครับ
เอ่อมีใครได้ฟังมาบ้างวะเฉยฟังมาแล้วเนี่ย
เฉยเฉยเฉยอยู่ครับ ไม่แต่เฉยเฉยไปตอนหลังแล้วครับพี่ตอนตอนที่ลุงเขาเดือดแล้วที่เฉยไปถึงอะ
ไอ้ที่เขาเดือดคือน้ำเสียงเราเน้นไปที่น้ำเสียงก็ได้ เราตรวจสอบได้อยู่แล้วนี่
อ๋อถ้าอ่าจ่าจะให้เฉยดูอะไร
เฉยฟังมาแล้วนี่
ตรงที่ไอ้จอร์จพูดด้วยว่าอะไรเลอะเทอะด้วยใช่ไหมจอร์จ
อ๋ออ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวอธิบายไอ้ตอนแรกก่อนก็ได้ได้ยิน
เฉยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่นี่นี่เฉยอยู่กับข้างแดนนี่เลยเดี๋ยวหัวแดงนี่แหละครับมาจุก
เฉยผู้อ่านนี่ก็เล่าตามเหตุการณ์นะ
อ่าได้ได้เดี๋ยว
เฉยได้ยินเนาะ
อ่าได้ยินไม่คือคือที่เฉยเข้าใจอ่ะเข้าใจว่าเดนนี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเลยเธอะคือหมายถึงว่าไอ้เรื่องที่เฉยบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันอ่ะเฉยไม่รู้ว่าเดนนี่
ให้เฉยเล่าเหตุการณ์ให้ให้คนอื่นฟังก่อน
อ่า ใช่ใช่
ค่อยคุยกันกูรู้อยู่แล้วต้องไปคุยลับหลังอยู่แล้วพวกเนี้ย
คือ คือคือเหตุการณ์เหตุการณ์ตอนแรกอ่ะเฉยอะ
อะไรอะ
เฉยแค่งงว่าแบบลุงเขาเดือดอะไรแล้วเฉยถามนี่เดนนี่มันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วนี่เขาก็อธิบายให้ฟังว่า อ่าเดนนี่เขามาถึงแล้วแบบเหมือนมันล็อกรถอะไรรถนี่แหละมันช้า แล้วลุงเขาหงุดหงิดแล้วทีเนี้ยลุงเขาก็ตีตีเสร็จปุ๊บตีเสร็จปุ๊บนั่นแหละเหตุการณ์หลังจากนั้นเสร็จทีเนี้ยเฉยบอกว่าก็งั้นอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้แล้ว แล้วก็จะไปส่งจอร์จแล้วนี่ก็บอกเออไม่เป็นไรครับ ช่างมันเถอะเลอะเทอะอันเนี้ยเหตุการณ์ตอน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 หลังใช่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้
ไม่ก็ขยายความไม่ได้คำว่าเลอะเทอะนั่นหมายความว่าอะไร
เฉยช่วยบอกน้ำเสียงตอนที่เขาพูดคำว่าช่างมันเถอะเลอะเทอะให้ฟังหน่อยดิ
อ่า แต่ก็แบบช่างมันเถอะครับเลอะเทอะอย่างนี้แหละ
อืม
คือคือด้วยความที่สำหรับเฉยอะเฉยเฉยอยู่เฉยอยู่ตลอกับแดนนี่มานานคือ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 เฉยอะไม่ไม่คือถ้าถ้าถ้าแดนนี่เดือดอะมันจะเป็นน้ำเสียงอีกแบบนึงครับแต่แต่ถามว่าน้ำเสียงที่แดนนี่ตอบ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 กับลุงอะเดี๋ยวเราไอ้ที่ตรงนี้ก่อนนะอ่าไม่เขาไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะจอร์จสำหรับเฉยนะก็ด้วยความที่เฉยได้ยินเสียงออกมาตลอดอันนี้เฉยไม่ได้ปกป้องเฉยพูดเป็นกลางที่สุด
หมายถึงไอ้ถ้าเกิดไอ้คำว่าเลอะเทอะอะจอร์จไม่ได้เล่าว่าเฉยเขาใส่น้ำเสียงไอ้ไอ้
ใช่ใช่
เนี่ยคนเนี้ยเขาใส่น้ำเสียง
ไม่เฉย
ครับ
เผยถามเลย
ที่ จอร์จหมายถึงอ่ะ
ขยายความให้คำว่าเลอะเทอะเนี่ย
อ๋อไอ้คำว่าเลอะเทอะอะคือที่เฉยเข้าใจอะเฉยเข้าใจว่าเฉยเฉยเข้าใจว่าที่เดนนี่บอกเลอะเทอะคือเรื่องที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไม่อันเนี้ยเฉยไม่ใช่คนอธิบายเว้ย
ดี๋ยวค่อยคุ อ๋อต้อง
คนพูดอ่ะต้องเป็นคนอธิบายว่าคำว่าเลอะเทอะอะ
อันเนี้ย
หมายความว่าอะไร
อันนี้ก็พูดไปเลย
อ่า เรื่องที่ผมบอกว่าเลอะเทอะนะครับ คือเรื่องเนี้ยให้มันจบตรงนี้ผมไม่ได้ไปบอกใครหรือไม่ได้ไปเล่าต่ออะไรว่าผมโดนด่าหรืออะไรนะครับ ก็คือประกาศว่าลุงทำร้ายร่างกายผมแค่นั้นจบครับ ไม่ต้องเอาไปพูดต่อเลย
ผมก็ไม่ได้ด่าอะไรคุณนะ ตอนที่ผมพูดอ่ะผมบอกถ้ามึงข้องใจมึงก็มาจบโลกูนี่
อ่าอย่างอย่างอ่า
ผมด่าป่ะครับ
อันนั้น เอาจริงๆนะครับ คือ ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ คือผมผมไม่คุยแบบนี้หรอก
ไม่ไม่ ผมผมไม่ผมไม่นี่คนอื่นครับ ไม่เกี่ยวครับว่าจะเป็นคนไหนคนไหนก็แล้วแต่นี่มัน
ใช่ครับ อันนี้คือผมแบบ soft สุดๆแล้วครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนพวกคุณนี้ไม่ได้คุยกับผมหรอกครับผมก็คิดว่าผมซ้อมสุดๆเหมือนกันนะถ้าคุณจะพูดอันนั้นอะ
ไม่ลุงแต่เขาที่เขาพูดมามันยังไม่มีคำคำอธิบายคำว่าเลอะเทอะของเขาเลยนะ
ผมว่าเขาอธิบายไปแล้วนะ ก็หมายถึงว่าเขาคุยกับตำรวจคนอื่นไงครับว่าเรื่องเนี้ยมึงไม่ต้องมาสนใจหรอกมันไม่มีอะไร
คือคือเฉยอ่ะ
แต่คำพูดมันคือเลอะเทอะไง
อ่าใช่คือเฉยบอกบอกไปว่าเออเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้เดี๋ยวค่อยไปคุย
เพราะเขาคุยกับ เฉยไงครับ
ใช่แล้วทีเนี้ยแดนนี่แดนนี่อ่ะที่แดนนี่จะบอกต่อคือ แบบอ่าช่างมันเถอะครับเลอะเทอะคือเหมือนว่าแดนนี่เขาจะขยายความว่าไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปบอกใครแล้วเดี๋ยวเขาจัดการเองไอ้เรื่องประกาศจับอะไรอย่างนี้ไอ้ที่เฉยเข้าใจนะไม่รู้อย่างนี้ไหมนะแดนนี่
ใช่ครับ ผมก็ไม่ได้ไปบอกต่อนะครับ ว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไง ก็ให้มันจบแค่ตรงนี้ครับ
ก็นะครับขอบทลงโทษอะแค่นั้นอะ
เอาจ่าโอ้โหจะแล้ว
งานไม่หลับไม่นอน
ครับอุ้มจ่าง
โทษทีครับ
นี่ถ้าผมพูดอะไรผิดไปตอนนั้นคือทำให้ลุงแบบเอาลงเสียนี่ผมขอโทษด้วยนะครับ
แม่มันมีตั้งแต่มันควรมีตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับมันไม่ใช่ตอนหลังจนจนคนอื่นเขาพูดกันแล้วครับผมไม่รับคำขอโทษครับ ตามนั้นครับ
จังหวะนั้นคืออย่างแรกคือสาเหตุที่ผมไม่ตอบเพราะว่าผมต้องฟังวอด้วยอะไรด้วย แล้วต้องตอบวอเพื่อนแล้วต้องวอยังไงก็ผมผมต้องวอเรียกเพราะผมเอาผู้ต้องหากลับไม่ได้ ผมขับ อาร์ วัน
นะก็ให้แต่ละจัดการนะครับ
สวัสดี
คำว่าเลอะเทอะของผมมันก็ ไม่พอใจประมาณนี้แหละ แต่ผมก็คิดว่าคำว่าเลอะเทอะความหมาย
ครับ
ความหมายมันก็คงเหมือนเหมือนที่ผมได้ยินแหละจะพูดว่าอย่างอื่นไม่ได้ ถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นพูดก็ไม่เป็นไรช่างมันอะไรประมาณเนี้ย แต่ไม่ใช่คำพูดนี้ออกมา ความหมายน่าจะความหมายเดียวกับที่ผมคิดแต่ แค่ให้มันรับบทลงโทษเฉยๆครับไม่ได้ต้องการอะไรเลย ก็มีบทลงโทษอะไรบ้าง ยศใหญ่ด้วย
จ่าอยู่ไหมครับจ่า
อยู่อยู่อยู่
อ่าจ่าไปดูเลยใช่ไหม
ดูแล้ว
โอเค
แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องสองมาตรฐานด้วยนะครับ
ยังไงครับลุง
เขาบอกว่าเขาพูดอย่างนี้กับผมคนเดียวนี่แสดงว่า มันก็สองมาตรฐานหรือเปล่าครับ ใช่ปะ ถ้าเขาพูดกับคนอื่นเขาก็ต้องพูดกับผมด้วยไง ไม่ใช่ไม่ใช่
มัน
มาพูดคนละอย่างกัน
เชิงที่แดนนี่หมายถึงนะคือหมายถึงว่า
ถ้าเป็นคน
แดนนี่พูดกับลุง ถ้าเป็นคนอื่นแดนนี่แข็งกว่านี้ครับ
อ่ะก็ใช่ไงก็อันนี้ก็คือสองมาตรฐานแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อ่ะก็ใช่ครับ
ใช่ครับ
นั่นไงชัดเจนลุง
อ่าผมพูดตรงเขาว่ามันยังเป็นยังเป็นลุงไงครับ
อ่ะก็ไม่เกี่ยวครับ ผมก็คนเหมือนกันครับ
อ่านั่นแหละครับ
ผมเป็นประชาชนเหมือนคนอื่นในประเทศนี่แหละอ่าสองมาตรฐานแล้วครับ อย่างนั้นอะ
รอเจ้าตัวเข้ามากันแล้วกันครับ
ครับผม
พี่เครับจบเองไหมพี่ไป
หึ
อีกแล้วเหรอ
ก็ลงลงโทษตามมาตรการของตำรวจอะครับ
อะไรนะครับ
ร้องเรียนเฉย
โอเคครับ
แต่ผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นสักนิดนึงนะครับ แต่เพราะผมชนได้ทุกคนไง แต่บางคนชนไม่ได้ไง อาจจะไม่เหมือนกันตรงนี้แหละก็โดนแค่วินัยของตำรวจครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ไปปรับปรุงใหม่แค่นั้นเองครับ ไม่ได้อะไรเลย
นั่นแหละแล้วไปชี้แจงมาเลย
ใช่ว่ามีวินัยอะไรบ้างใช่
ต่อหน้าลุงเขาอะ
จะได้รู้ไงครับ
ครับ
ว่ามีวินัยอะไรบ้าง
อ่าอ่าใช่ครับ
โดนวินัยอะไรบ้าง
ว่าโทษที่เขาต้องรับต้องโดนอะไรบ้างอ่ะชี้แจงเขาเลย
งั้นอ่าโอเคเดี๋ยวผมลงโทษแดนนี่โทษคล้ายพี่เคเลยแล้วกัน
ฮะฮะฮะเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อ่าไม่คล้ายแล้วกัน ก็ มันต้องโทษสูงสุดอะเพราะแดนนี่เป็นรองผบอะ เอ่อติดตู้ปลาสิบสองชั่วโมงค่าปรับ สองแสน เท่านี้ครับ
ผมให้
เฮ้ยแล็บ
ผมให้สองชั่วโมงพอครับ
แล็บมันสูงไปสิบสองชั่วโมงอะ
เอาสองชั่วโมงพอค่าปรับสองแสน แค่เนี้ย
แต่เป็นมาตรการตำรวจอะดิลุง
เอาอันนี้ผมขอให้เองไม่ได้เหรอ
มันมันจะหนักตรงเรื่องที่ลุงบอกว่าสองมาตรฐานไงครับ
กันเหลือมาตรฐานเดียวก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นนะ
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
คนละครึ่งไง
นั่นแหละแล็บก็
แล้วต่ำสุดก็
เจตนา
มันรองผบอ่ะขั้นต่ำไงมันก็ต้องโดนขั้นต่ำคือหกชั่วโมงอ่ะ
ไม่ ไม่เคมึงก็แบ่งกับเขาก็ได้
เออแบ่งคนละครึ่งพี่เค
เออ
ไม่เพราะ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 อย่างนี้ขอเป็นตำรวจแต่ว่าอันเนี้ยผมอะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
ขอเพราะว่าผมเป็นคนโดนไง นึกภาพไหมฮะ
อ่าฮะ
ก็แค่
นึกออกครับ
สองชั่วโมงให้เข้าไปคุยกับตู้ปลาให้ปรับปรุงประพุทธไว้เนี่ย ว่ามันทำอะไรผิดมาบ้างควรแก้ไขอะไรให้เขาไปนั่งคิดสักสองชั่วโมง แล้วออกมาค่อยใหม่ทำใหม่
ให้เขาปรับปรุงประพฤติอ่ะ
ใช่
ใช่
ประพุทธประพุทธ
ประพฤติประพฤติประพฤติ
ประพฤติก่อน
ประพุทธ
ประพุทธอะไร
แค่นั้นเอง
ได้ได้ครับเอาตามที่ลุงขอก็ได้ครับ
ได้ครับแค่นั้นแหละ
นั่นแหละไปสงบไปสงบสติอารมณ์กัน
เขาจะได้ รู้สึกถึงปะพฤหัสแล้ว ตอนตอนนี้เขาปรับพุทธแล้ว
ฮะ
อืม
ปรับไปเลย
นักเก็ตเจล
ถ้าไม่หยุดถ้าไม่หยุดก็ประสุกแล้วแหละตอน
วันนี้จบยังอ่ะ
จบน่าจบแล้วครับ
ดีนะไม่
ไหนก็ไหนๆแล้วขอถามคนถึงคนชื่อเจมส์ด้วยดิมันมาแล้ววันนี้
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืน
พักครับมันพักแล้วครับ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับ
พักนี่คือไง
มันมันมาคุยกับผมแล้วบอกว่าช่วงนี้มัน
ไอเอาเรื่องนี้ด้วยเรื่องต่อด้วยเมื่อคืนด้วยมันมีเมื่อคืนด้วยเมื่อคืนด้วยที่
อ๋อ ไปสงบสติอารมณ์
เออเฉยอุ้มต่อไหมจ่าเฉยอุ้มต่อไหม
มันต่อเนื่องเยอะครับมันร้อนมันเลยขอพักครับ
เชิญครับ เชิญเอา
ไม่เอาเรื่องเมื่อวานด้วยอะไร เอฟ ซี อ่ะผมจำได้ครับยังไม่จบเลยเมื่อวานอ่ะ
ใช่ผมผมไปคุยกับมันมาแล้วครับมันก็บอกมันเชิงมันพูดว่า มันไม่ได้พูดเชิงแบบข้างนอกเขาจะให้ไม่ลงไม่ได้พูดเชิง โอ ซี ครับ
มันมัน โอ ซี อยู่แล้วอะ
โอ ซี ด้วย
ผมว่ามัน
เอฟ ซี อย่างนั้นนะ
อ่าในเชิงในเมืองมันก็มีความว่า เอฟ ซี เอฟ ซี เหมือนกันนะครับมันแบบในความหมายในเมืองมากกว่าครับที่มาจะอธิบายผมอะ
เอฟ ซี อะไรอะครับ
เอฟ ซี
แบบว่า
ลุงว่า
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ
เราผมเฮีย
คล้ายๆแบบ
ไม่มีใครเป็น เอฟ ซี หรอกครับทีเนี้ย
ไม่อะอารมณ์แบบ เอฟ ซี ในความแบบความแบบ ดุร้ายลุงอะไรเงี้ย
แต่ผมคุยไปแล้วมันบอกว่ามันมันมัน
แปลความหมายได้
มันรู้ตัวเองเขาว่ามันผิดมัน มันมันแต่มันมาขอโทษครับ
ตำรวจใหม่เลยป่ะเคเพิ่งเข้าประเทศป่ะ
เดี๋ยวเหรอเดี๋ยว
ไม่ใหม่ครับ
ใช้คำว่าเดี๋ยว
ไม่ใหม่ครับ
รุ่นรุ่นรุ่นที่
ใหม่ด้วยเหรอ
นานแล้วครับนานนาน
นานแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่อเจมส์เจมส์ครับ
อ๋อเจมส์เหรอ
ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ้ที่ตำรวจที่โดนด่าดิ
อ๋อตำรวจที่โดนด่าใหม่ครับ
อ๋อตำรวจใหม่
เลยครับ
อ่าใหม่แล้วจะมาเป็น เอฟ ซี ลุงได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ใช่ถ้าคุณหมายถึงในเมืองอะครับ
เออมันจะมาเป็น เอฟ ซี ในเมืองได้ไงอ่ะ
เพิ่งจะมาเองเป็น เอฟ ซี ซะแล้ว
แต่เป็นตำรวจใหม่แต่ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะ
หลายหลาย
จะเกือบเดือนแล้วนะครับ
เดือนเดือนเดือน
ใช่ครับเกือบเดือนแล้วครับ
ไหลใช้ได้อันนี้
เฮียลุงทำให้โคตรแมนเลยว่ะกระทืบกระทืบผู้หญิงอะ
ใส่อาใส่กั๊กก็ถือว่าตำรวจใหม่หมดเลยครับ
โอเคโอเค
ไหลแบบนี้ใส่
น้ำมันเว้ยวันนี้กูน้ำมันเว้ย
แล้ววันนี้ไหลแบบนี้เอาไปใส่สุดเลย
ไม่ไม่เราก็อธิบายให้เขาเข้าใจไง
นั่นแหละไอเรื่องสองมาตรฐานก็พยายามทำให้เป็นมาตรฐานเดียวอะครับ
ครับผม
ผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะผมชนได้หมดไงแค่นั้นเองไป
เหมือนบอล
ก็มาตรฐานเดียวกันนะ
พี่
ครับผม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 ครับ
มาตรฐานผมเองเนี่ย
ครับอย่าลืมให้เฉยอย่าลืมให้เฉยใส่สูตร เจ เค นะ
ได้เดี๋ยวมันก็โดนปลดแล้วปลดออกจากเมือง
อ่ะไอ้เหี้ยเจ้าของรถไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยแจ๊คมึงจะเหมือนทำเหี้ยอะไรนี่แล้ว
ไปไหนพี่พี่ตีไปไหนพี่
แล้วก็ไอ้เรื่องอะไรนะไอ้เรื่องที่คุณบอกว่าเกรงใจอ่ะผมจะบอกให้ทุกคนเกรงใจในตัวผมหมดเว้ย ผมจะบอกให้ในฐานะหลาย ๆ อย่างครับ ฐานะสตรีมเมอร์ ฐานะเจ้าของประเทศเอ่ยฐานะพีเอสเอ่ย ทุกคนเกรงใจหมดเอาจริงๆมันเป็นทุกประเทศเว้ยผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นทุกประเทศแล้วมันแก้ไขยากมาก จะบอกให้เรื่องเกรงใจอาจจะเป็นแค่คำพูดจะเกรงใจกับเรา แต่เรื่องการเรื่องการกระทำอ่ะเห็นเห็นกันอยู่ อยู่แล้วนะครับ การกระทำอ่ะ คือมันไม่ได้เป็นการกระทำที่เกรงใจเว้ยแต่อาจจะเป็นคำพูดอาจจะ soft ลงมากกว่าเดิมแบบ คนอื่นอาจจะด่าแบบบัฟมันๆอย่างเงี้ย แต่กับตัวผมเองอ่ะเขาก็จะบัฟแบบ soft soft ลงมากขึ้นนึกภาพออกไหมฮะ